อันนี้แอนฟิลด์ทำอะไรครับ
ครับก็อันเนี้ยครับปกติเอ่อมันจะเป็นการเขียน session plan ครับว่าวันหนึ่งเราจะซ้อมอะไรบ้างให้กับนักกีฬาเรารู้ว่าวันนี้หัวข้อหลักๆเราทำอะไร แล้วก็จุดสำคัญสุดคือเราจะ เขียนให้นักกีฬารู้ว่ามันถ้าสมมติเรามีการแบ่งทีมเนี่ยอย่างที่ผมเขียนเนี่ยมี warm up เล่น ring possession อย่างนี้เห็นไหมครับเราก็จะมีการแบ่งทีม สาม ทีม สี่ ทีมอะไรก็ว่ากันไป ผมก็จะมีวิธีการเขียนให้นักกีฬารู้ว่าเออ member นี้นะ คุณอยู่ทีมนี้นะ คุณอยู่กับเพื่อนร่วมทีมคนนี้ ใครอยู่สนามไหนอะไรยังไงเอ่อเพื่อวัตถุประสงค์หลักคือเราต้องการจะทำให้ในแต่ละ session สมมุติแบบฝึกแรกไปสู่แบบฝึก สอง ไปสู่ สาม สี่ มันจะได้มีเวลากระชับมากขึ้น จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการที่ทุกคนจะต้องมานั่งสงสัยว่าเอ๊ะเราอยู่ทีมไหน เราจะต้องซ้อมอะไร คือเราจะโชว์ให้นักกีฬาเห็นก่อนซ้อมทีหนึ่ง แล้วก็จะเราจะวางกระดานเนี้ยไว้ตรงคั่นกลางระหว่าง session ที่ หนึ่ง ไปถึง session ที่ สอง ว่าเออ ตรงจุดที่เรากินน้ำว่าเฮ้ยเราต่อไปเราซ้อมอันนี้นะ member คุณอยู่ตรงนี้นะ คุณอยู่ทีมนี้นะ มันจะได้ลดระยะเวลาในการฝึกซ้อม เพราะว่าจากที่เราดูเนี่ยการฝึกซ้อมบางทีมันแค่เรากินน้ำเราเช็คทีมเราหาทีมเนี่ยมันก็ร่วมเวลาไปประมาณ ห้าถึงหก นาทีแล้ว เพราะฉะนั้นเราพยายามลดตรงเนี้ยออกไปอ่ะอย่างน้อยมันแค่ช่วงระหว่าง สามสี่ session แต่มัน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เวลามันก็จะน้อยลงไป มันทำให้การฝึกซ้อมมันกระชับขึ้น แล้วก็เข้มข้นขึ้น ในขณะที่นักกีฬาไม่ต้องพักเหนื่อยนานเกินไป ทำให้กล้ามเนื้อหรือร่างกายมันเย็นลง เพื่อให้เขาพร้อมเข้าสู่ session ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวถามถ้าตอบไม่เสร็จ
ทักมาอยู่ดีทักมา
ไม่รู้จะเรียกอะไร ที่นี่ไม่พอเอาไว้ ใช่ก็ถ้าใครแรกไปก็คือ คือได้เลย มองใหญ่ตาแตกมองไม่ทุกคน
อะไร การจะตามละ ไอ้ การการน้องเลยการการเบอร์ชื่อตัวเองเลย ตั้งเอาแล้วเออ
ว่าตั้งใจ
โอเคครับคนละไอ้ แล้วนี่เราถึงนะครับผมโอ้ยไวนะไวแต่ว่าไม่ลง
โอ้โหย คนกระตุ้นด้วย โอ้โห
ไม่ไม่ลองลอง
ซ้ายสุด ขวาขวา
Yes. Good. Yes, balance, balance. Yes, yes, nice, nice ball. Okay, balance.
เจ็บเหี้ย
Yes, good.
ไม่ได้เล่นเจ็บเหี้ยพวกมึงเนี่ย
Yes, nice, balance. Yes, good, good, good. Yes, good. Yes, nice, good.
โซนคาเฟ่ที่โซนแบบชากับกาแฟ
มาแล้วนี่แล้วไม่ทำนี่ Yes, yes, balance, balance. โอเค Side, change side. Change side. Warm, warm. Nice balance. Yes, good left. Yeah, good. Good. Yes, good. Yeah. Nice, Tanaka. Yes, good ball. Yes, balance, balance. Ball? Yeah.
กองหน้ามีเรื่องพี่น้องสิงคโปร์
Nice ball.
บ้า
Yeah, balance, balance.
Three man white bib this pitch left left right right นะครับ Blue member blue bib red member red bib black member no bib สนามตามนี้เลยครับเคป่ะ